อุ๊ยหลุดโป๊ะ มินพีชญาอัปเดตเรื่องหัวใจตอนนี้มีพระเอกมาขายขนมจีบครองตัวเป็นสาวโสดมาสักระยะแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยมินพีชญาวัฒนามนตรีและถึงแม้ว่าจะโสดสนิทเธอก็ไม่เหงาเพราะมีทั้งเพื่อนและถ่ายละครบอกเลยว่าชีวิตแฮปปี้สุดๆและเมื่อถูกถามเรื่องที่มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบบ้างไหมเธอก็ตอบแบบขำๆว่าช่วงนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆทำให้เราได้รู้จักกับคนใหม่ๆหลายๆคนมีทั้งคนในวงการและนอกวงการเราเจอคนในวงการต่างๆมากมายเมื่อถามย้ำอีกครั้งว่ามีคนในวงการบันเทิงมาจีบนั่นเป็นพระเอกพระรองหรือตัวร้ายสาวมินเธอก็เผยว่าเป็นพระเอกแต่อักษรย่อขอไม่บอกยังไม่มีอะไรคืบหน้าแค่ตอนนี้คุยกันเฉยๆเรื่องความรักก็ไม่ได้รีบอะไรเพราะตอนที่โสดก็แฮปปี้ดีเอาเป็นว่ามารอลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าพระเอกที่สาวมินว่านั้นจะเป็นใคร